นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง เหยื่อใส่เบ็ดปลาดุก แล้วก็ วิธีการใส่เบ็ดปลาดุกนะครับ ใส่ยังไงครับ สวัสดีครับ ผมเฉลียวคนบ้านนอก วันนี้จะมาพูดถึงเนาะเกี่ยวกับ นะครับ การใส่เบ็ดปลาดุกนะครับปลาดุกชอบกินเหยื่ออะไรนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้นะครับ ผมเองก็จะมาพูดเฉพาะที่ผมเคยใช้มานะครับ FC อาจจะ เก่งกว่าผมเยอะนะครับ มีวิธีการใส่นะครับ ดีๆกว่าผมเยอะ แต่ผมจะมาพูดที่ว่าผมเคยใช้มาเนาะ ผมใช้อะไรได้ผล ผมก็จะมาทำคลิปลงแบบนั้นนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง เหยื่อใส่เบ็ดปลาดุก แล้วก็ วิธีการใส่เบ็ดปลาดุกนะครับ ใส่ยังไงนะครับ จากเทคนิคของผมนะครับ อ่ะเรามาเริ่มจากเหยื่อกันก่อนเนาะนะครับ ปลาดุกนะครับ ผมใช้ ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ2นะครับเขียดนะครับ เขียดนะครับ ถ้าเป็นเขียดตายนะครับ เริ่มจะมีกลิ่นเน่ายิ่งดีนะครับ ปลาดุกมันจะชอบที่ว่าของที่จะมีกลิ่นแบบเน่าๆเนาะมันจะเข้าดีนะครับ แล้วไอ้เขียดเป็นใช้ได้ไหมนะครับ เขียดเป็นก็ใช้ได้นะครับ เข้าดีเหมือนกัน แต่ถ้าได้เขียดตายนะครับ เขียดเน่า มันชอบนะครับ อันนี้ก็จากประสบการณ์เนาะนะครับ และต่อไปก็คือนะครับ ไส้ไก่นะครับ ไส้ไก่ถ้าได้ไส้ไก่ยิ่งดีนะครับ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เกาะกับเบ็ดเราไปใส่ตามนาข้าวนะครับ อ่ะต่อไปก็คือนะครับ ปลาเน่านะครับ พวกปลาซิวนะครับ ปลาอะไรก็ได้นะครับ ที่ว่าเริ่มจะมีกลิ่นนะครับ สมมติว่ามันตายเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มีกลิ่นนะครับ เริ่มจะเน่า ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เอาไปใส่เนาะ นะครับ นี่แหละครับ สูตรที่ผมใช้นะครับ FC ใช้ยังไงก็นะครับ แนะนำผมหน่อยนะครับ ส่วนผมก็จะพูดเฉพาะที่ผมเคยใช้มาเนาะนะครับ1ไส้เดือนนะครับ2เขียด นะครับ3นะครับไส้ไก่4ปลานะครับปลาซิว ปลาอะไรก็ได้ที่เริ่มจะมีกลิ่นเน่านะครับ มันจะ ปลาดุกมันชอบกินของที่ว่า มีกลิ่นแรงๆนะครับ อ่ะและวิธีการใส่ปลาดุกที่ได้ผลนะครับ ดีที่สุดใส่ยังไงนะครับ จากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับ ปกติเราจะใส่เบ็ดกันแบบลอยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาเบ็ดก่อนเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ ครับผมนะครับ ปกติเราจะใส่แบบลอยๆใช่ไหมครับผมนะครับ ใส่ลอยเนาะไม่ว่าเขียดไส้เดือนนะครับ อ่ะ อยู่ในน้ำจมไม่ลึกนะครับ ใส่ลอยๆกันนะครับ ถามว่าได้ผลไหมก็ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะใส่ปลาดุกจริงๆนะครับ แนะนำให้ ใส่เหยื่อเนาะให้ถึงดินนะครับ ใส่เหยื่อแล้วก็วางเบ็ดให้ถึงดินนะครับ ปลาดุกนะครับ มันจะได้ดีกว่าที่เราจะใส่เหยื่อแบบลอยๆนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือนะครับ ปลากินลึกปลดยากนะครับ ส่วนมากแล้วจะถอดเบ็ดกลับบ้านไปทั้งคันนะครับ ถ้าได้ตัวนะครับ แต่เรื่องว่าปลาจะหลุดไหมไม่มีทางหลุดกินลึกนะครับ วิธีใส่เบ็ดปลาดุกเนาะพยายามใส่ นะครับ เหยื่อแล้วก็วางเบ็ดลงให้ถึงดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนนะครับไส้ไก่เขียดที่ตายนะครับเขียดเป็นก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมอยากให้ใช้เขียดที่ตายเริ่มมีกลิ่นจะเน่าเนาะนะครับ มันจะ เข้าเร็วนะครับ ปล่อยลงให้ถึงดินนะครับ ปลาเช่นกันปลาซิว ปลาอื่นที่เราสับเป็นชิ้นนะครับ มีกลิ่นเริ่มจะเน่านะครับ ก็วางลงให้ถึงดินนะครับ FC ก็ลองดูนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเนาะ เหยื่อที่ผมใช้แล้วก็วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่เบ็ดปลาดุกนะครับ ใส่เหยื่อแล้วก็วางเบ็ดให้ถึงดินนะครับ วางเบ็ดให้ถึงดิน ไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาไหลนะครับ มันชอบกินแบบ ติดดินนะครับ ถ้าเบ็ดลอย ใส่แบบ ลอยแบบบนผิวน้ำ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ได้บ่อยเหมือนกัน แต่จะไม่ค่อยดีเหมือนกับที่ว่าวางเบ็ดให้ถึงดินนะครับ ถ้าเราวางเบ็ดให้ถึงดินโอกาสได้ค่อนข้างสูงนะครับ ครับนี่ก็เป็นเทคนิคสำหรับผมเนาะทุกท่านจะใช้ยังไงผมไม่รู้เนาะผมก็บอกเฉพาะที่ผมเคยใช้นะครับ ส่วนเหยื่อก็ที่ใช้ก็จะเป็นไส้เดือน เขียดนะครับ แล้วก็จะเป็นไส้ไก่นะครับ ปลาเน่านะครับผมนะครับที่ผมใช้เนาะ FC มีสูตรเหยื่อแบบไหนดีๆก็แนะนำผมหน่อยนะครับ ผมเองก็มาแนะนำเฉพาะที่ผมเคยใช้นะครับเนาะเราจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ผมเคยใช้ยังไงผมก็มาทำคลิปแบบนั้นให้ FC ดูนะครับ FC เคยใช้แบบไหนดีก็ นะครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ มาบอกประสบการณ์สำหรับตัวผมเนาะที่เคยใช้มาใช้แบบนี้ได้ผล นะครับ วางเบ็ดให้ถึงดินได้ผลดีนะครับ FC เคยใช้ยังไงก็ทักทายมาบอกหน่อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ